สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอกสารกองหนึ่งที่ดูภายนอกอาจจะแห้งๆหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเอกสารราชการเลย
ครับ เป็นเอกสารที่วิสาหกิจชุมชนแห่งหนึ่งในอุตรดิตถ์เขากำลังยื่นเรื่องต่ออย.หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
แต่จะบอกว่าเบื้องหลังความดูเป็นทางการของมันเนี่ยซ่อนเรื่องราวที่ฉลาดและน่าทึ่งมากๆเอาไว้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ เรากำลังจะได้เห็นเบื้องหลังจริง ๆ ของการขออนุญาตใช้สิ่งที่เรียกว่า การกล่าวอ้างทางสุขภาพบนฉลากอาหาร
อืซึ่งปกติเราจะเห็นแค่ตอนมันวางขายแล้วใช่ไหมคะ
ครับ เราเห็นแค่ผลลัพธ์สุดท้ายบนชั้นวางของ แต่ไม่เคยรู้เลยว่ากว่าจะได้มาแต่ละคำเนี่ยเขาต้องสู้กันด้วยตรรกะและข้อมูลกันขนาดไหน
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาถอดรหัสเอกสารเหล่านี้กัน เพื่อทำความเข้าใจว่าการจะบอกว่าอาหารของเรามีดีอะไร มันต้องทำยังไง และที่สำคัญคือไปสำรวจตรรกะทางวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งผมว่ามันหักมุมกว่าที่คิดเยอะเลย
และผลิตภัณฑ์ที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้ก็คือ โจ๊กวุ้นเห็ดโคนน้อยกึ่งสำเร็จรูปค่ะ หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่าเห็ดผง functionfood ครับ
งั้นเรามาเริ่มที่จดหมายนำเรื่องกันก่อนเลยไหมคะ
ได้เลยครับ เอกสารแผ่นแรกที่ทางวิสาหกิจชุมชน BanhedUttaraditBiotech เขาส่งถึงอย.นี่แหละครับ
ค่ะ พอเปิดมาประโยคแรก ๆ ก็เจอจุดที่น่าสนใจทันทีเลย เขาบอกว่าการยื่นครั้งนี้เป็นการยื่นเอกสารเข้ามาใหม่
อืยื่นใหม่
ใช่ค่ะ หลังจากที่เคยขอถอนเรื่องเดิมออกไปก่อนหน้านี้
การถอนเรื่องออกไปก่อนนี่ฟังดูเหมือนมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าครับ
อารมณ์นั้นเลยค่ะ คล้ายๆ ส่งการบ้านแล้วอาจารย์ตีกลับบอกว่าไปทำมาใหม่นะ
ครับ
แล้วในเอกสารก็มีคำใบ้อยู่ด้วยนะคะว่าปัญหาคืออะไร มันเกี่ยวกับคำสั้นๆคำเดียว แต่มีความหมายใหญ่หลวงมากในทางกฎหมายอาหาร
คำว่าอะไรครับ
คำว่าการสกัดค่ะ
การสกัด เอ๊ะ มันฟังดูเป็นคำธรรมดานะครับ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้โห ในโลกของอย.นะคะคำนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ คือคำว่าสกัดเนี่ย มันเหมือนเป็นการบอกเป็นนัยยะว่า เราไม่ได้แค่เอาวัตถุดิบมาบดหรือมาทำให้แห้งเฉยๆ
อืม
แต่มันมีกระบวนการทางเคมีหรือฟิสิกส์ที่แบบจงใจดึงสารบางอย่างออกมา ให้มีความเข้มข้นสูงกว่าปกติในธรรมชาติ
อ๋อ ให้มันเข้มข้นกว่าที่มันควรจะเป็น
ใช่เลยค่ะ แล้วทีนี้พอมีคำว่าสกัดโผล่มาปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นอาจจะถูกมองข้ามจากหมวดอาหารไปเป็นหมวดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้เลย
โอ้โห
หรือถ้ามันเข้มข้นมากๆนะคะ อาจจะเฉียดไปถึงหมวดยาได้เลย
ซึ่งแน่นอนว่ากฎระเบียบข้อบังคับอะไรพวกนี้ มันก็คนละเรื่องกันเลยสิครับ
คนละเรื่องเลยค่ะ ความเข้มงวดต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลย การที่เขาตัดสินใจถอนเรื่องเดิม แล้วตัดคำว่าสกัดออกทั้งหมดในเอกสารชุดใหม่นี้ ถือว่าเป็นการวางหมากที่ฉลาดมาก
เป็นการประกาศจุดยืนเลยว่า
ผลิตภัณฑ์ของเราคืออาหารนะ ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประมาณนั้นเลยค่ะ
โห แค่คำเดียวเปลี่ยนสถานะของผลิตภัณฑ์ได้เลย แสดงว่าการเลือกใช้คำนี้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายจริง ๆ แล้วพอเขาแก้เกมมาแบบนี้ รอบใหม่นี้เขาขออะไรที่มันเรียบง่ายลงหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เขาปรับระดับการกล่าวอ้างลงมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยและสมเหตุสมผลมากขึ้น
ยังไงครับ
เขาขออนุญาตใช้ข้อความที่เรียกว่า การกล่าวอ้างหน้าที่ของสารอาหาร หรือ nutrient function claim
อืม
ซึ่งมันคือการบอกเล่าความจริงพื้นฐานทางโภชนาการ ไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงอะไรเลย ข้อความที่เขาอยากใช้ก็คือเบต้ากลูแคนเป็นใยอาหารที่มีส่วนช่วยในการทำงานปกติของระบบทางเดินอาหาร
เบต้ากลูแคนคำนี้ผมได้ยินบ่อยมากในพวกอาหารเพื่อสุขภาพ แต่เอาจริง ๆ มันคืออะไรหรอครับ
มันคือใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำได้ประเภทหนึ่งค่ะ หรือ soluble fiber พบมากในผนังเซลล์ของพวกยีสต์ข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่
แล้วก็ในเห็ดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เห็ดหลากหลายชนิดเนี่ยแหละค่ะ ในวงการสุขภาพเขาตื่นเต้นกับมันมานานแล้วเพราะมีงานวิจัยเยอะมากที่ชี้ว่ามันมีประโยชน์หลายอย่าง
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็ทั้งกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยจัดการระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็แน่นอนประโยชน์ที่เราคุ้นเคยกันดี คือการเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้
ซึ่งก็คือการช่วยการทำงานของระบบทางเดินอาหารนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ข้อความที่เขาขอจึงเป็นการพูดความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับทั่วไป ไม่ได้อ้างว่ารักษาโรคอะไรเลย
โอเค เข้าใจแล้วครับ คือเขาเลือกสู้ในเกมที่ตัวเองจะไม่แพ้ เลือกใช้คำพูดที่ซอฟต์ลง อิงตามหลักวิทยาศาสตร์พื้นฐาน
ใช่ค่ะ
แต่แน่นอนว่าแค่คำพูดมันไม่พอ หลักฐานที่เอามายืนยันมันต้องแน่นมากแน่ๆ
แน่นอนค่ะ
ซึ่งก็นำเราไปสู่ภาคผนวกของเอกสารชุดนี้ ที่ผมว่ามันคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย
ใช่เลยค่ะ นี่คือส่วนที่แสดงให้เห็นถึงความฉลาดของวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้จริงๆ
เขาทำยังไงครับ
เขาไม่ได้แค่บอกว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองมีเบต้ากลูแคนนะ แต่เขาทำการทดลองเปรียบเทียบเพื่อพิสูจน์ว่ากระบวนการผลิตของเขานั้นเหนือกว่ากระบวนการผลิตแบบทั่วไปในท้องตลาดอย่างไร
อ๋อ มีการเปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆเลย
ใช่ค่ะ แถมยังแนบผลวิเคราะห์จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศ หรือวว มาด้วย
การเปรียบเทียบกระบวนการผลิต ฟังดูซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้ว เขาออกแบบการทดลองได้เข้าใจง่ายมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาทำให้มันเคลียร์มาก
เขาเอาเห็ดโคนน้อยอบแห้งมาเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในปริมาณที่เท่ากันเป๊ะ คือ 650 กรัม
ๆ อืม
จากนั้นก็เอาไปผ่านกระบวนการ 2 แบบ แบบแรกคือกระบวนการทั่วไป กับอีกแบบคือกระบวนการที่เขาพัฒนาขึ้นเอง
การควบคุมตัวแปรต้นให้เท่ากันแบบนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ครับ เพราะอะไรครับ
เพราะมันทำให้เรามั่นใจได้ว่าความแตกต่างของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมาจากประสิทธิภาพของกระบวนการจริง ๆ ไม่ใช่เพราะใส่เห็ดเริ่มต้นไม่เท่ากัน
อ๋อ เข้าใจครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือเอ๊ะกระบวนการที่เขาพัฒนาขึ้นเองมันต่างจากทั่วไปยังไง
แม้ในเอกสารจะไม่ได้บอกละเอียดนะคะ แต่เราพอจะคาดเดาได้จากผลลัพธ์ค่ะ
ครับ
คือโดยปกติแล้ว กระบวนการที่พยายามจะเค้นให้ได้ความเข้มข้นของสารสูงๆเนี่ย มักจะใช้ความร้อนสูง หรือกระบวนการที่รุนแรง
ซึ่งมันอาจจะทำลายโครงสร้างของวัตถุดิบไปเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายก็ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาในปริมาณที่น้อยลง
อุปมาเหมือนเราอยากได้น้ำผลไม้เข้มข้นสุดๆ เลยเอาไปต้มเคี่ยวจนงวด
อืม
น้ำอาจจะเข้มข้นขึ้นจริง แต่มันก็ระเหยหายไปเยอะมาก แถมวิตามินบางอย่างก็อาจจะสลายไปกับความร้อนด้วย
ภาพนั้นเลยค่ะ แต่กระบวนการของวิสาหกิจชุมชนนี้ อาจจะเน้นเทคนิคที่ไม่รุนแรง เช่น การบดละเอียดด้วยเทคโนโลยีพิเศษ หรือการทำแห้งที่อุณหภูมิต่ำ ที่เน้นรักษาโครงสร้างและคุณค่าของวัตถุดิบไว้ให้ได้มากที่สุด
แล้วพอเราไปดูผลลัพธ์
มันก็น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
น่าทึ่งมากครับ เพราะจากเห็ดแห้ง 650 กรัมเท่ากัน กระบวนการผลิตแบบทั่วไปได้ผงเห็ดออกมาแค่ 100 กรัมเท่านั้นเอง
น้อยมากเลยนะคะ
แต่กระบวนการที่พัฒนาแล้วของวิสาหกิจชุมชน ได้ผงเห็ดออกมามากถึง 325 กรัม
มากกว่ากันเกิน 3 เท่าตัวเลย
ครับ
ในทางวิทยาศาสตร์การผลิต เรามีตัวชี้วัดประสิทธิภาพตรงนี้ที่เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ผลผลิต หรือเปอร์เซ็นต์ยิวค่ะ
เปอร์เซ็นต์ยิวมันคิดยังไงครับ
คิดง่ายๆเลยค่ะ คือเอาน้ำหนักผลิตภัณฑ์สุดท้าย หารด้วยน้ำหนักวัตถุดิบตั้งต้น แล้วคูณด้วย 100
งั้นถ้าคำนวณดูกระบวนการทั่วไปมีเปอร์เซ็นต์ยิวแค่ประมาณ 15%เอง 650 หาร 100
ใช่ค่ะ หมายความว่าวัตถุดิบส่วนใหญ่หายไประหว่างทาง
ในขณะที่กระบวนการของวิสาหกิจชุมชน มีเปอร์เซ็นต์ยิวสูงถึง 50% 325 หาร 650
นี่คือความแตกต่างมหาศาลในเชิงอุตสาหกรรมเลยนะคะ มันคือความแตกต่างระหว่างธุรกิจที่ไปรอด กับธุรกิจที่อาจจะเจ๊งได้เลย
โอเค ถึงตรงนี้ดูเหมือนว่าฝั่งวิสาหกิจชุมชนจะชนะขาดเลยนะครับ ได้ผลผลิตเยอะกว่าตั้ง 3 เท่า
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ เพราะพอเราไปดูที่ความเข้มข้นของสารเบต้ากลูแคนในผงเห็ด 100 กรัมที่ได้
เรื่องมันพลิกเลยค่ะ
พลิกยังไงครับ
นี่คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลย ผงเห็ด 100 กรัมที่ได้จากกระบวนการทั่วไปที่เปอร์เซ็นต์ยิวต่ำๆเนี่ย กลับมีเบต้ากลูแคนเข้มข้นถึง 32.21 กรัม
โห 32%กว่าๆเลย
ใช่ค่ะ ในขณะที่ผงเห็ด 100 กรัม จากกระบวนการของวิสาหกิจชุมชน ที่มีเปอร์เซ็นต์ยิวสูงๆ กลับมีเบต้ากลูแคนอยู่แค่ 24.88 กรัม
เดี๋ยวนะครับ ผมชักจะงงแล้ว คือกระบวนการของเขาดีกว่า ได้ผลผลิตเยอะกว่า แต่ได้สารสำคัญน้อยกว่าต่อกรัม
ใช่ค่ะ
แบบนี้ผู้บริโภคไม่เสียเปรียบหรอครับ ถ้าผมเดินไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต ผมก็ต้องเลือกอันที่ฉลากเขียนว่ามีความเข้มข้นสูงกว่าสิ ใครจะอยากซื้อของที่เจือจางกว่า
นั่นคือกับดักทางความคิดที่คนส่วนใหญ่มักจะตกหลุมค่ะ และนี่คือส่วนที่ฉลาดที่สุดในข้อโต้แย้งของพวกเขาเลย
ยังไงครับ
พวกเขากำลังจะบอกกับอย.และกับพวกเราทุกคนว่า การมองแค่ความเข้มข้นต่อหน่วยบริโภคเพียงอย่างเดียว มันอาจจะทำให้เรามองข้ามภาพที่ใหญ่และสำคัญกว่าไป
ภาพที่ใหญ่กว่าคือ
คือปริมาณสารสำคัญรวมทั้งหมดที่เราสามารถดึงออกมาได้ จากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือต้องมองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
ที่เห็ดแห้ง 650 กรัมเท่ากัน
ถูกต้องค่ะ ลองคิดเลขตามกันง่าย ๆนะคะสำหรับกระบวนการทั่วไป
ครับ
ถึงแม้ความเข้มข้นจะสูงถึง 32%แต่เพราะมันผลิตผงออกมาได้แค่ 100 กรัม
สุดท้ายแล้วจากเห็ด 650 กรัมในตอนแรก เราได้เบต้ากลูแคนออกมาทั้งหมดแค่ 32 กรัมเท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะ 100 กรัมคูณ 32%
ในขณะที่กระบวนการของวิสาหกิจชุมชน ถึงแม้ความเข้มข้นจะดูน้อยกว่า คือประมาณ 25%แต่เพราะมันผลิตผงออกมาได้ตั้ง 325 กรัม
พอคูณกันแล้ว
โอ้โห ได้เบต้ากลูแคนออกมารวมทั้งหมดเกือบ 81 กรัม
เห็นไหมคะ
มากกว่าอีกวิธีถึง 2 เท่าครึ่ง
เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมคะ มันเหมือนกับการคั้นน้ำส้ม
ครับ
คุณอาจจะใช้เครื่องคั้นพลังสูงที่บดขยี้ส้มทั้งลูกรวมถึงเปลือกเพื่อให้ได้น้ำที่เข้มข้นสุดๆ แต่มันอาจจะได้น้ำออกมาแค่ก้นแก้ว แถมมีรสขมของเปลือกติดมาด้วย
อืม
กับอีกวิธีคือการใช้เครื่องคั้นแบบนุ่มนวลที่ค่อยๆ บีบเอาน้ำออกมาจากเนื้อส้ม ซึ่งอาจจะได้น้ำที่ความเข้มข้นน้อยกว่านิดหน่อย แต่ได้ปริมาณน้ำส้มรสชาติดีเต็มแก้วจากส้มจำนวนเท่ากัน
คำถามคือแบบไหนคือกระบวนการที่ดีกว่ากัน
นั่นแหละค่ะ
โห เป็นการเปรียบเทียบเทียมข้ามมาก มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ คือถ้าเราเป็นผู้บริโภคที่เดินดูของบนชั้น เราจะมองแค่ตัวเลขบนกล่อง
ใช่ค่ะ เราเห็นแค่ปลายทาง
แต่จริง ๆ แล้วเรื่องราวมันเริ่มตั้งแต่ในฟาร์มเลย ว่าเราจะใช้ทรัพยากรนั้นได้คุ้มค่าที่สุดยังไง
ถูกต้องค่ะ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากสำหรับวงการอาหารฟังก์ชันและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ว่าอะไรครับ
ว่าเรากำลังหลงอยู่กับการแข่งขันสร้างความเข้มข้นสูงสุดต่อหนึ่งหน่วยบริโภคอยู่หรือเปล่า จนลืมไปว่าหัวใจที่แท้จริงคือ ประสิทธิภาพสูงสุดในการดึงคุณค่าจากวัตถุดิบธรรมชาติออกมาให้ได้มากที่สุด
คือวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ไม่ได้กำลังขายแค่ผงเห็ด
ไม่ใช่เลยค่ะ พวกเขากำลังนำเสนอปรัชญาในการผลิตอาหารที่ยั่งยืนและชาญฉลาดกว่าเดิม
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรในภาพรวมครับ เราเริ่มต้นจากการแกะรอยเอกสารยื่นขออย.ที่ดูน่าเบื่อ
ค่ะ
แต่กลับได้บทเรียนด้านวิทยาศาสตร์อาหารที่ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ
มันแสดงให้เห็นว่าบางครั้งนวัตกรรมที่ดีที่สุด อาจไม่ได้มาในรูปแบบของการสร้างสารที่มีความเข้มข้นสูงสุดเสมอไป
แต่อาจจะมาในรูปแบบของกระบวนการ
ใช่ค่ะ กระบวนการที่สามารถใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบได้อย่างคุ้มค่าที่สุด ได้ผลผลิตสุดท้ายของสารสำคัญออกมามากที่สุด โดยที่ยังคงความเป็นอาหารเอาไว้ได้อะ
อืม
มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการคิดว่าอาหารเป็นแค่รถขนส่งสารเคมีชนิดเดียวที่เราสนใจ แล้วหันมามองมันทั้งก้อน ว่ามันคือผลิตภัณฑ์องค์รวมที่มีคุณค่าในตัวเอง
คือวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้กำลังแสดงความภาคภูมิใจในประสิทธิภาพของกระบวนการของพวกเขา
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเลขความเข้มข้นบนฉลาก
เรื่องนี้ทำให้เราต้องกลับมาคิดถึงผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่เราเห็นในท้องตลาดเลยนะครับ เวลาที่เราเห็นฉลากที่โฆษณาว่ามีคอลลาเจนเข้มข้น มีวิตามินซีสูงปรี๊ด
หรือมีสารสกัดอะไรบางอย่างในปริมาณที่สูงมาก
ใช่ครับ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นซ่อนอยู่
ๆ ใช่ค่ะ มันชวนให้เราตั้งคำถามต่อว่า กว่าจะได้ความเข้มข้นสูงขนาดนั้นมา วัตถุดิบตั้งต้นต้องผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง
ต้องถูกเค้นขนาดไหน
แล้วมีคุณค่าอย่างอื่นในวัตถุดิบนั้นที่อาจจะสูญเสียไประหว่างทางหรือเปล่า
จริงด้วยครับ นี่อาจเป็นมุมมองใหม่ในการพิจารณาข้อความกล่าวอ้างบนอาหารที่เราเลือกรับประทานในแต่ละวันเลยก็ได้
อืม
ครั้งต่อไปที่เราหยิบกล่องอาหารเสริมหรืออาหารฟังก์ชันขึ้นมาดู ลองพลิกดูเบื้องหลังตัวเลขความเข้มข้นสูงนั้นดูสิครับ ลองตั้งคำถามว่าวัตถุดิบที่ใช้เริ่มต้นมีเท่าไหร่
แล้วสุดท้ายแล้วเราได้คุณค่าจากมันมาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริง ๆ
หรือเป็นแค่ความเข้มข้นที่สวยหรู แต่ต้องแลกมากับการสูญเสียอย่างมหาศาล เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ